สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันหยุดเจ๊อยู่นะจ๊ะ เป็นวันช่วงคริสต์มาสจ้ะ นี่วันนี้เจ๊มาพากันมาเที่ยวที่มาริบ้านะจ๊ะ เป็นเมืองที่มีฟาร์มเยอะมากจ้ะ อยู่ห่างจากเมืองแคนประมาณชั่วโมงกว่านะจ๊ะ พอดีเรามาเจอต้นสโหนกลางป่าจ้า ดูสิจ้ะเพื่อนๆ สโหนน้อยเรือนงามนะจ๊ะ ดูสิ ต้นเล็กมากเลยนะ ยังไม่มีดอกจ้ะ ดูนะ ต้นอ่อนมันจ้ะ
ใกล้ออกดอกแล้ว
ใกล้จะออกดอกแล้วจ้ะเนี่ย
ดอก
นี่ไง นี่ไง ใกล้จะออกดอกแล้วจ้ะ สโนสโนน้อยเดือนงามนะจ๊ะ
อยู่ในฝูงเป็ด
อยู่ในฝูงเป็ดจ้ะนะ คือเป็ดน้อยทำธรรมชาตินะเพื่อนๆ
มีห่านด้วยตรงนู้น
เป็ดอยู่ตามธรรมชาติจ้ะ เขาไม่มีการจับไปทำอาหารนะจ๊ะที่นี่
มีเป็ด
อนุรักษ์จ้ะ
เป็ดเทศแบบไทย
มีเป็ดเทศแบบเป็ดเทศแบบไทยด้วยจ้ะ ทางนู้นนะจ๊ะ
อาหารคอยาวๆ
มีห่านคอยาวสีขาวๆด้วยจ้า เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายให้ใกล้ๆนะจ๊ะ
ถ่ายให้ดูอีกที
ถ่ายรูปอีกทีจ้ะ สวัสดีจ้า